นะครับ <laughs> ฝนตกหนักนะครับผม <laughs> มันครับมัน ฝนตกแบบนี้ของชอบเลย <laughs> สนุกเขาอะ <laughs> สนุกเขาอะ ฝนตกแบบนี้ชอบ เล่นมันเลย สายเกือกอยู่แล้ว อุ๋งอิ๋งจัดเต็มเลยครับผม ปล่อยของนะครับผม ฝนตกแบบนี้ชอบนะครับ ก็มันดีอย่างหนึ่งนะครับผมที่น้องเล่นโคลนเล่นดินเล่นอะไรแบบเนี้ย คือแบบว่าพวกเห็บพวกเหานะครับผมมันจะโดนกำจัดไปอะนะครับผม ยิ่งถ้าได้ถูต้นไม้ด้วยยิ่งโอ้แบบดีเลยนะครับผมถ้าได้เล่นดินแบบนี้นะครับผมดินเปียกๆแบบนี้แล้วก็ได้ถูต้นไม้ด้วยนะครับผมยิ่งดีไปใหญ่เลยนะครับผมผิวนี่ก็จะดำเมี่ยมสวยเลยนะครับผมเป็นการขัดผิวด้วยนะครับผม <laughs> สนุกเขาอะนะครับผม ฝนตกแต่ละทีนี้ได้ปล่อยของนะครับผม มันอะไรจะสนุกขนาดนี้ สุดๆไปเลย <laughs> มันก็หลายสถานการณ์ครับบางที <laughs> งานเราเดินไปแล้วนะครับ ก็คือเรามาแล้ว อยู่ๆฝนตกก็มีนะครับผม บางทีมันไม่ได้แรงมากนะครับ แต่มาถึงก็เทเอาเทเอาก็มีนะครับผม มันก็หลายๆอย่างเนาะนะครับผม แต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับผมก็คืออย่างที่บอกนะครับ ถ้าว่าน้องช้างได้มาเล่นแบบนี้ก็มันเป็นการรีแลกซ์ให้เขาด้วยนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็ดีกับสุขภาพเขาด้วยนะครับผม ไปกลับแล้วไป ไปหนูไป